27 วันผ่านไปไวว่าแม่นสมมุติ หลายๆ คนก็สิว่า ป๊าด คือมางามไวแท้ คือมาใหญ่ไวแท้ บ่ไวเด้พี่น้อง อีก 7 มื้อเท่านั้นก็ครบเดือนนะคะ อีก 7 วันครบเดือนแล้ว สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่ลาปลูกไปนะคะ ถั่วพุ่มที่ปลูกได้ตลอดปี แต่ไม่ใช่ถั่วปี หลายๆ คนก็สิว่าเว้าแต่ความเก่า สำหรับผู้ที่ติดตามใหม่เพิ่นก็อาจจะบ่ทันฮู้พี่น้องจ๋า ก็เลยเว้าสู่ฟัง ซั่นดอกว่า เบย ถั่วพุ่มฝักยาวที่ปลูกได้ตลอดปี แต่ไม่ใช่ถั่วปี พี่น้องจ๋า ตอนนี้กำลัง นี่ลักษณะต้นเพิ่นแบบนี้ เพิ่นก็จะแตกช่อตา ช่อดอก ช่อกิ่งออกแบบนี้นะคะ บ่มีค้าง บ่มีไม้ต้องสัก ต้องเฮ็ดพี่น้องจ๋า ปลูกแบบไม่ต้องใช้ไม้ ไม่ต้องใช้ค้าง อาจจะมีเครือบ้าง แต่ก็บ่ถึงกับหลายเด้อ พี่น้องหลายๆ คนอาจสิบ่ทันเคยเห็นนะคะ ว่าถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างเป็นแบบใด เดี๋ยวจะเอาภาพขึ้นไว้ให้เบิ่งนะคะ ด้านบน ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้ปัญหาก็เริ่มมีพี่น้องจ๋า มีแนวใดวะติ ไวรัส พี่น้อง <laughs> มีไวรัสนะคะ นี่ มีไวรัส แก้บ่ทันหายเด้อ ทางสวนบ่ทันมีวิธีแก้ มีแค่วิธีป้องกันบ่ให้ลุกลาม แล้วก็คือฉีดยา แล้วก็ถอนถิ่ม พาหะของเชื้อไวรัสตัวนี้ก็คือ แมงหวี่ขาว เพลี้ยต่างๆ พี่น้องจ๋า นี่ เท่าที่สังเกตนะ ไม่ใช่คนที่เก่งวิชาการนะ แต่เป็นคนที่ปลูกแล้วก็สังเกตดูว่ามันเป็นจังซี่จังซี่พี่น้องจ๋า แต่ถ้าผู้ใดฮู้กว่านี้ก็เว้าสู่ฟังก็ได้เด้อ อีหล่าก็บอกส่ำอีหล่าฮู้นี่ล่ะ เบย เด้อล่ะพี่น้องจ๋า นี่เริ่มมีมาแล้ว ถอนออก เด็ดออก ถ้าบ่เด็ดบ่ถอน ลุกแล้วก็ลามแน่นอน อีกบ่นานเกินรอพี่น้องจ๋า น่าจะออกดอกประมาณช่วงกลางๆ เดือนสิงหา กลางๆ เดือนสิงหา เพราะว่าประมาณอายุเพิ่น 50 มื้อ 50 ถึง 60 วันนะคะ เริ่มออกดอก สำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นสั่งไปแล้ว เพิ่นว่า มันคือบ่ออกดอก ปลูกแต่หลังสงกรานต์พุ้น เพิ่นอาจจะหลงมื้อก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า เพิ่นอาจสิหลงมื้อก็ได้นะ อันนี้อีหล่าเพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกวันที่ 27 ตอนนี้เริ่มสิจ่อแล้วก็มีนะคะ เริ่มสิจ่อดอกจ่อหยังแล้วก็มี ฝั่งด้านนู้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันจ่อดอกจ่อหยังเป็นจังใดนะคะ หาลางคนเพิ่นว่า ข่อยปลูกมาตั้งแต่หลังสงกรานต์จนฮอดมื้อนี้ เป็นหยังคือบ่ทันออกดอกอยู่ มีสองสาเหตุพี่น้องจ๋า หนึ่งก็คือหลงมื้อปลูก หลงมื้อปลูก สองก็คือบ่แม่นพันธุ์ของสวน <laughs> อันนี้บ่ได้ว่าพี่น้องเด้ แต่อธิบายให้ฟังว่า อีหล่าก็ปลูกคือกัน มันก็เป็นหน่วยเป็นดอกออกนี่ รุ่นนี้นะคะ สังเกตว่ายอดเพิ่นคือหักแท้ แปลงนี้บ่แม่นรุ่นนี้ โอ้ย แปลงนี้มันมีอยู่ต้นสองต้นนี่ล่ะ เริ่มสิจ่อดอกออกมา สงสัยเพิ่นสิคักสิแน่กว่าหมู่อยู่พี่น้อง อันนี้คือใบเพิ่นเป็นไวรัสเด้อ อีหล่าก็เลยลองเด็ดออก แต่ว่าเด็ดแล้วเพิ่นก็บ่หายดอกพี่น้องจ๋า เด็ดแล้วก็ไม่หายนอกจากถอนทิ้ง แต่ว่าก็เด็ดออกซื่อๆ ลักษณะบางต้นเพิ่นสิเป็นเครือจั่งซี้เด้อพี่น้องจ๋า แต่ไม่ถึงกับขึ้นค้างนะ เป็นเครือแค่นี้เอง บ่ต้องซีเรียสเด้อ ถ้าซีเรียสก็ถอนถิ่มพี่น้องจ๋า ถ้าบ่ซีเรียสก็ปล่อยไว้ก็ได้ ใส่ละพี่น้องจ๋า เพิ่นสิมีอยู่ต้นหนึ่งที่เพิ่นกระดอกว่าหมู่ เริ่มเพิ่นสิแตกกิ่งแตกช่อตาช่อดอกนี่ แถวๆ นี่ล่ะนี่ นี่เด้นี่พี่น้องจ๋านี่ เห็นบ่ ปลูกไปวันที่ 27 เด้ 27 มิถุนา นี่ความดอของเพิ่น ความดอ ความแตกต่างของเพิ่น นี่พี่น้องจ๋า ให้เบิ่งว่าเพิ่นดอส่ำใด นี่เลย สำหรับเช้านี้ก็มาอัปเดตนะคะ อัปเดตแปลงถั่วพุ่มให้ได้ชมกัน ถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าตอนต่อไปจะเป็นจังใด อย่าลืมกดใจกดติดตามไว้จ้า